บันไดอ่ะ ไอ้ตึกอะตอนแรกมีตัวเดียว
อะไรวะเนี่ย
อ๋อหลัง
ได้
กล้องหลังกล้อง
โอ้สอง ดับ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งมีหลังตึกอีกตัวนะ หลังตึกนะ
เงียบนะ
ไม่มันวิ่งมาครับผม
โอ้ตึกอีกตึกนึง
โอ้ ตรงนี้มีคนหก
ร้อยนัด อุ้ยเน็ตปะเนี่ย
มก
สโมก
<laughs> หนีก่อน
สะดุ้งเลย ฝั่งนี้ปะ
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
มันเสียงหลุด
ไม่ลง
อะไรวะไม่ได้ยินอ่ะ
ทางผมเนี่ย
กำลังจ้วงอยู่
เดี๋ยวสรุป
อยู่ข้างบนปะวะ
ตึกเบียร์เหรอ
เออ มันเสียงหลุดหรือเสียงหลอนกันไม่รู้วะเช็คก่อน
เช็ค เช็คไปดูมาดิ
ขอดูก่อน
อ๋อข้างบนสูงเหรอ
อ๋อสูงสูงนึกว่าตึก
ไม่ข้างหลังข้างหลังมันวิ่งหนีไปข้างหลัง หลังผม ไม่หลุดตึกนี้
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
รออยู่รออยู่ ชั้นสาม ชั้นสาม
ตัดฟ้า
เฮ้ยขึ้นไปดาดฟ้าเหรอ
ซากมากเบนเล่นเลยเบนเล่นเลยเบนเล่นเลย อยู่
เนี่ยเกือบโดนไฟใครวะเนี่ยสองชั้นเลย
ไหว
เป็นการวางแผนที่ดีมาก
อืม
มันแยกกันอยู่อ่ะ
ตามคู่ต่อสู้จนมุม
กูต่อสู้และทีมตัวเอง
ศพเมื่อกี้ใครเก็บคูณแปดมาปะ เล่นทนายดีกว่าวะ
เฮ้ย
อ๋อ
สุดยอดพี่เต้ชุบได้ชุบได้ชุบได้ในตึกในตึกในตึก
เตะปะ โอเค
ไหนวะ
จากไหนไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแล้วตู้มาเพิ่มคุณตี้
ตึกข้างไอ้ สองตัวละ
ตึกใจเย็นตึกใจเย็นตัวตี้หนึ่ง ไม่ไอ้แล้วตู้นี่เพิ่งมาเพิ่มนะ
โคตรสดเลยซ้ายมา
ซ้าย
เดี๋ยวน้อง โอ้โหข้างบนข้างบน แตะได้นะ
ตัดฟ้า
เดี๋ยวสมองให้
ไอ้ขามให้หน่อยสมองให้หน่อย
Watch out!
ไอ้ตี้นี้ยังน็อกอยู่นะ
ได้ฟ้าฝั่งตรงข้ามเหรอ
เฮ้ยโดดมามันโดดมาพี่เต้เล่นก่อน
บนหัวเนี่ย
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน มันเตรียมจะโดด
ไหนวะ
มันโดดขึ้นตึกโอ้โห แตะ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 เออ
ไอ้ที่มัน ซ้ำจังวะ แต่อยู่แต่อยู่แต่อยู่
ยิบแห่งเกือบตาย มานะข้างหน้าตึก
ซ้ายปัดดักซ้ายหน่อย
ซ้ายมาตัวหนึ่ง อย่านะอย่าเพิ่งปาดมาลูก
เฮ้ยเน็ต
รออยู่
ปะ
สมองสมอง
ไม่สโมคค่ะ
ตรงไหนวะ
เอาได้ไหม
ถัง
มา
เออ
แม่งโดดลงมาอีกตึกแล้วก็มายิงผมเฉย แม่ง
เออเชื่อมัน
โคตรเล่นลิ้นเลย
ไต่อยู่บนเนี้ย
Watch out!
ลากเต็มที่
มันตายอยู่บนตึกอิฐอะ
เล่นลิ้นนะ
ทำช่ำนะ
เดี๋ยวนะเจอเดี๋ยวนะเจอ ก็มาแฟน
อ้าวอันนี้คูณ8มีคนเก็บไปแล้วใครจะคูณ8อยู่ปะ
เธออยู่
เอาทนายวะพี่
อะไรวะ
M24
ไม่เอาเล่นมินิ
ผมจะได้เปลี่ยนปืน
เอาคูณ8 ไปเดี๋ยวเล่นคูณ6
ไม่ผมเปลี่ยนปืน
จะเล่นปะล่ะ
พี่เล่นเลยก็ได้เอาไปเคาะ พี่มี2คูณเลยเหรอ
อยากจบร้อนเถอะอยากจบ
เกือบร้อนอ่ะ
วงดูดิ
ไม่ล็อกแล้วก็ออก
เดี๋ยวก็ออกเกมอ่ะ
ออกล็อบบี้อ่ะ
เอาเวลาบับบี้
เนี่ยเราใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรใช้12 Pro Max นะครับ เดี๋ยวเบลว่าจะเปลี่ยนละเปลี่ยนไปเป็น11 11 Pro รู้สึกว่า11มันเล่นง่ายกว่า AW
รู้สึกว่า12มันร้อนง่ายได้ปะ
ร้อนง่ายโอ้ได้คูณ8แล้วพี่ มันร้อนง่ายแล้วมันไอเนี้ยพี่ ไอเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนเต็มเลย
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย น็อกสอง
หมดเลย
เออ
โดยไม่ต้องทำอะไร
เขาถ่ายมาพี่
แม่งว่าเห็นรถแวบๆอยู่แต่ไม่คิดว่าไม่เยอะ
ไอ้ยิงคนเดียวเลยเหรอ
อันนี้เป็นตัวเดียว
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เอาละ
มองไม่ทันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกาะมาเดี๋ยวนี้
ไปซื้อ 11ไปซื้อ11มือสองครับเขาจะยำเครื่องป่ะพี่
ยิงสะเกาะแตกเลย
หรือควรไปซื้อมือหนึ่งมือหนึ่งมันก็ลดแล้วป่าวะ
ไม่รู้
โอ้ระดับเสียเบียร์ไม่ต้องซื้อมือสองแล
อยู่โอ้ยไม่เอ้อ
ว
มันเดี๋ยว13 มันก็ออกไง
ลองมือสองจะดู
เออแล้วก็ขายดิ
ถ้าทิป
ก็เอาไปเถิด
เทิร์นดิเอาไปเทิร์นดิ
เอาไปเช็ค
มันก็ขาดทุน ไม่กี่บาทหรอกมั้ง
ก็ขาดอยู่นะโทรศัพท์
งั้น
ซื้อมาไหม
ไม่รอ13ไปเลยล่ะ 13ก็ออกประมาณตุลา
เออก็เราติดตามไปเลย
ถ้ายังใช้เครื่องนี้ได้อยู่
ใช้มันใช้ได้พี่แต่มันยิงไม่มันนะดิ
เอ้ยเปลี่ยน12 Pro มานานยังวะ12 Pro มันก็นาน
พักหนึ่งแล้วพี่ยังรู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้ไปเล่น11ไอ้นุ่นยิงดีกว่าอีก
จอเปล่าหน้าจอเปล่า
หน้าจอมันใหญ่ไปมั้งพี่
หน้าจอมันเล็กกว่า11อ่ะเอ้ย12
ใช่
Pro อ่ะพี่เออพี่ซื้อแค่12 Pro นะพี่ไม่เลือกแม็กเพราะแม่งหน้าจอใหญ่แค่นั้นแหละเหตุผลเดียวเลย
อืม
ไอ้เหี้ยแบบหน้าจอมันใหญ่เกินเอ้ย
แต่ 12อะ 12 มันนิ่งมันนิ่ง
เอ้ย
บ้าน
กว่า
แปร
ล่าง
บ้าน
Watch out!
บ้าน
เคยยิงเครื่องของพี่ดีอะพี่
เฮ้ยฟรีๆเลย
บ้านไหนอะ AW อะ
บ้านล่างในหลุม
บ้านล่างอ่ะบ้านหลุมอ่ะ
อ่ะเปิดประตู
ในบ้าน
ชั้นสอง
Marked a location.
ชั้นสอง
มันล่อว่ะมันเปิดประตูล่อว่ะยิงประตูแตกอะ
เวียนวิ่งต้องนานพอนอกคาน
เจ๊ล็อกที
ลุย
ไว้ใจได้เอดับนี่เปิดไปเลยเนาะ
นี่แหละเจ๊
วิ่งเข้าไป
เงียบกิ๊บไม่โผล่เลยอยู่
ข้างนอกว่ะ
ข้างนอก
อยู่
บ้านชั้นเดียวบ้านชั้นเดียว
บ้านเล็ก หลังบ้านนี้
Marked a location.
แต่จริงๆถ้า13ออกผมก็คงว่าซื้อ13 Pro อะพี่ไม่เอา Pro Max แล้วใหญ่ๆเกิน
ต้องรอดูสเปคก่อนแล้วว่า
เงียบป่ะ
ถ้ามันดี
6.1อ่ะพี่ว่ากำลังดีแล้ว
ก็น่าจะ
เพราะว่า6.7อ่ะเท่าวันพัดอ่ะ
มันใหญ่ไป
แม่งมันรู้สึกว่ามันใหญ่ไปอ่ะเออ
คือผมว่าถ้าวันพัดแต่วันพัดมันดีกว่านะเว้ยพี่มันจับถนัดมือกว่าผมก็ไม่เข้าใจนะ
ถ้าตอนนั้นอ่ะ
วันพัดได้ยิงดีกว่าเยอะเลยจริงๆอะ ในความรู้สึกอะ
ขนาด น้ำหนักอะไรเป็นอย่างเงี้ย
เออใช่พี่ นี่ต้องมาใส่เคสถือปกติแล้วพอมาเล่นถึงจะถอดอะถอดให้มันรู้สึกว่า
ไอ้นี่แบบ
มันเบากว่าเดิมอะพี่
แบนเลยอะ Android อะ ไม่ใช่ทาง
ไม่หมายถึงว่ามันยิงดีแต่ว่าท้ายเกมมันกระตุกแบบน่าเกลียดเกินอะ พูดตรงๆเลย120 fps เอ้ย90 fps จริงแต่
13 มา90เหรอ90หรือ120
กระตุกอะ 13มาน่าจะ90ป่ะพี่ หรือ120วะไม่รู้อะแต่หน้าจอมัน144เฮิร์ตซ์อะ
เหมือน 120
คือ120นี่คือบันเทิงอ่ะไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย120 นี่มันโกงเกินไปป่าวะน่าจะ
บอกเลย โกงดิอะไรอ่ะ
เพราะว่าไอโฟนยังไอ ยังไม่มีนี่เลยนี่ยังไม่มี90 เลยดิ
วันพัดยัง 90
มันเออมันจะข้ามไป120ได้ไงวะคงแค่90แล้วมั้ง
ไม่แต่วันพัดมันหน้าจอ120เฮิร์ตซ์ไม่ใช่เหรอ
ซ้ายมันรถจอดแล้ว
ใช่120เฮิร์ตซ์ 120 เฮิร์ตซ์แต่ว่า 90 fps
120 เฮิร์ตซ์ 90 fps แต่ iPhone มันจะทำมามัน144เฮิร์ตซ์นี่
ใช้แม่งงกคือแล้วด้วยไอโฟน
ทุกวันนี้ไม่แทบจะไม่แถมอะไรนะ
เออ
แทบจะไม่ใช่คนใช้คนหนึ่งอยู่แล้วเอ้ยมีคนนะเรา
แถมสาย
เก็บไว้ดอก
อีกแล้ววะ
เก็บ airdrop ด้วย
ถามจริงนะ แล้วผมขับรถชิวจังวะ
สามตัว
ผ่านมาเดียว
โอ้ยเชี่ยโดนกระทะ
หลัง
เช่น
ไอหลัง airdrop อะไอ
airdrop ตัวหนึ่ง
ที่เราตัวไหนนาที
หลัง airdrop เนาะ
อ้าวน็อกไอ้ดับน็อกแล้วงั้นแสดงว่าเหลือตัวขวา
เออเหลือตัวนึง
ขวาไหนอะครับขับรถเล่นมานานมากแล้ว ไม่เจอคนเลยครับ
ผมระเบิดนะอย่าเข้าไปได้
เองน่าจะต้องหาทีมใหม่ ทีมนี้น่าจะใกล้หมด
ขวา
เออผมว่าควรหาที่ใหม่
<laughs> ดูท่าแล้ว แม่งมึน
ก็เย็นหมดละ
เนี่ยวันนี้ขับรถแยกถ้าไม่เจอคนก็ไม่เจอนะ
แค่เจอก็ตาย
ถ้าเจอก็ตาย
คือพูดว่าเออถ้าเจอก็ตาย
บางที เป็นคอนเซ็ปต์เราอยู่แล้ว
เราก็เลยอยู่กันเป็นกลุ่ม
<laughs>
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เทพเจ้าไม่รวมกลุ่ม
เอ้ยเห็นรถมักกี้เปล่าอ๋อของไอซ์เออของเบียร์
อ้าวอ้าว
ใจเย็นนะ จะฆ่าจะแกล้งกันเองก็
เออ
คือล่าสุดไม่เจอคนจะฟากันเองแล้ว
พูดไปเลย
เอาดิ
เห็นแล้วเมื่อกี้เปล่ายิงยิงแม่งเลยอย่างเงี้ยป่ะ
<laughs>
โอ้วง
น้ำมันไม่เหลือ 3
เฮ้ยไอ้บ้าน
Watch out!
เอา
อีกแล้ว
รอสงสารได้เบียร์เอารอมาฟ้ามาฟ้า
เฮ้ย รถคว่ำจะตายห่าเองแล้ว โอ้โหรถกูจะระเบิด เฮ้ยผมขับไปเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเลยวะพี่
โอ้ย เยอะเยอะว่ะ สองตัวปะเห็น buggy อ่ะ
ไปเลย
บ้านหน้าเราอะนะ
มาฟ้ามาฟ้า
ปามา
แล้วใครแม่งยิงผมวะเนี่ย เฮ้ยผมโดนคนยิงอะ
ตัดไอ้ต้องฟันนี่ก่อนวะ
ซัดเลยอ๋อเบรู้ได้บ้านขวาโอ้ยรถกูจะระเบิดแล้วเพื่อนใจเย็น อ๋อ
เฮ้ยมันมีรถตู้ด้วยว่ะไอ้ไม่ใช่แค่ buggy ละ พี่กำเนิดพี่กำเนิด
เขาบอกเขาเจ็บ
สองตัว
สามตัว สามตัวสามตัว
มันมีตัววิ่งหลังบ้านแต่ยิงให้ยิงได้
รถไฟผมน็อก
หลังบ้านนอก
สี่ว่ะไอ้
น็อกพี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมด เอาได้หมดแล้วเนี่ย
โอ้โหเหลือเชื่อไม่โดนสักเม็ด เยี่ยมันขับ buggy มาชาร์จผม
มันมีรถบักกี้ไปหาไอเบียร์
อ้าวจะด้วย
ต้องรถตู้ว่ะพี่เต
คนละสองตัวสุดท้ายแล้วโห
เออ
ช่วยด้วย
ไหวไหว
สองตัวมาชาร์จผมแล้วพี่ชาย
เราจะไปก็ได้มั้ง
ไม่ต้องไปก็ได้มั้ง2-1อ่ะ
มังกำมาดี ขมอนมันอยู่หน้าเนิน
โอ้มาขนาดดูไปเลยไปดอกสองหนึ่งอ่ะ
กูเบียร์ชูสีชมพูเจ็บมาก
ทำมินิคอก็ได้
เจ็บใช่ปะ รอแป๊บ
มากชูสีชมพูตัวเดียว
ถ้างั้นน็อกแน่
น่าจะปั๊มยา บ้านเขียวข้างหน้านะชั้นเดียว
น่าจะน็อก ตุ่ม
อ้าวตายสองว่ะ
สองตัวคู่
ยังวะ
รักกันไง
11ธรรมดามันกว่านะผมว่า11 Pro มันนะ มัน